โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจแท้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ไอ ดี rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท ไอ ดี สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสอน bug นะครับผมนะไม่เชิง bug อะมันเป็นเทคนิคดีกว่านะครับผมนะก็เป็นเทคนิคในการกระโดดข้ามหินนั่นเองนะครับผมนะก็แบบนี่ฮะอันดับแรกเราก็ต้องมายืนตรงตรงเหลี่ยมนะเขาเรียกตรงมุมตรงเนี้ยนะครับผมนะเห็นปะ เออนะครับผมนะมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็ คือการยืนมันต้องยืนให้เป๊ะด้วยนะประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ใช้ skill เห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบละเอียดนะครับผมว่าวิธีการทำเป็นทำยังไงนะอย่างที่เห็นนะครับผมนะคือมันกระโดดได้ไกลมากนะครับผมนะเอาไว้ใช้จังหวะตอนที่ฝั่งศัตรู เอ่อเอามังกรอยู่นะหรือว่าเรารอลัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยเราก็ต้องยืนให้แม่นนะครับผม นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะประมาณนี้แต่ ผมยืนไม่ค่อยถูกว่ะรอบนี้ อ่านี่ครับผมนะมันก็ไปไกลอยู่แต่ว่ามันไปได้ไม่สุดนะครับผมนะอย่างที่เห็น คือมันอยู่ที่แบบการยืนและการวาง skill ด้วยนะครับผมนะเออถ้าเราวางเป๊ะปุ๊บมันก็จะไปแบบไกลมากนะครับผมอย่างที่เห็นฮะ ก็พยายามยืนให้ตรงนะครับผมนะยืนให้แบบตรงมุมอะตรงเหลี่ยมอะตรงเหลี่ยมของก้อนหินเขาเรียกว่าอะไรลายหินตรงนั้นนะครับผมนะแล้วก็ ลาก skill เมื่อกี้ผมยืนไม่ได้ประมาณนี้ได้ปะโอ้โหไม่ติด <laughs> แต่ก็เกือบติดนะอันนี้ถ้ามันกระโดดข้ามไปอย่างเงี้ยแสดงว่าเกือบติดแล้วนะคน เออก็ไปลองฝึกทำให้มันชำนาญดูนะมันอาจจะแบบเป็นจังหวะ ของมันจริงๆนะเอาไว้แบบรอลัดอะไรอย่างนี้ได้เลยนะฮะคือมันเอาเอาง่ายคือมันเอาสามารถเอาไปใช้จริงได้นะครับผมนะทุกคน แต่ว่าทุกคนต้องแบบทำให้มัน ทำให้มันติดร้อยเปอร์เซ็นต์อะเอาง่ายๆเออหรือไม่ก็สิบครั้งทำสิบครั้งติดแปดครั้งอย่างเงี้ยเออได้อยู่นะเพราะว่ามันเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะที่เราจะใช้อันติเลยนะโอ้โหดูดิผมไม่ติด เนี่ยเราต้องยืนให้ถูกครับผมนะ เฮ้ยอันนี้โอ้โห ได้ปะไม่รู้เดี๋ยวลองดู น่าจะพอได้นะโอ้โหไปไม่ถึง ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ติดนะอันนี้คือผมยืนผิดแต่ผมยืนไกลไปหน่อย ประมาณนี้ได้อยู่นี่ไงเห็นปะ ความรู้สึกผมมันบอกว่าได้อยู่เมื่อกี้มันเลยได้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมนะคือ คือพยายามผมผมไม่ได้จำนะครับว่ายืนจุดไหนอะไรเงี้ยผมใช้ความรู้สึกเอานะฮะแบบว่าเนี่ยดูขอบวง skill เอานะครับผมนะว่า เนี่ยเนี่ยเห็นปะ ไอ้แต่เมื่อกี้ไกลกว่าฮะอันนี้ก็พอพอได้นะครับผมนะ เฮ้ยทำไมกูกระตุกเนี่ย เอฟ เอส กูเหลือสามสิบเลยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาใหม่เฮ้ยอันนี้ไกลเกิน ประมาณนี้ ไม่ได้ฮะ เฮ้ย ได้ปะ ลองดูดิโอ้โหไม่ได้ จริงๆมันยังมีอีกหลายจุดนะครับผมนะที่มันสามารถทำได้นะแต่ว่าผมจะ มาสอนมุมแรกก่อนกันละกันนะครับผมนะโอ้โหเฮียนี่กูขนาดมาสอนกูจะทำติดบ้างไม่ติดบ้าง เนี่ยก็มาดูได้นะครับผมนะการยืนนะครับผมนะตอนที่ผมทำติดอ่ะเออผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากูยืนอะไรตรงไหนมุมไหน เนี่ยแต่ว่าหลักๆก็ยืนอยู่มุมนี้นะครับผมนะฮะ เฮ้ย โอ้การยืนแบบนี้ perfect โอ้โหแต่ไม่ติดติดอยู่นะแต่ว่ามันไปได้ไม่สุด ก็ประมาณนี้นะครับผมนะอย่างที่เห็น จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นโซโล่ก็ได้นะตัวอื่นก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอ้โหไม่ติด ความรู้สึกนี้ น่าจะได้ ลองดูไหม หรือเอียงอีกนิดนึงดูดิ ประมาณนี้แหละ perfect อ่านี่นะครับผมนะแต่อาจจะ <laughs> ไปได้ไม่ยังยังไม่สุดนะครับผมนะแต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมนะก็ถือว่าได้แหละนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะเอ่อผมจะมาเขาเรียกว่าอะไร มาทำแบบ flicker ให้ดูกันละกันนะครับผมนะฮะแบบ flicker นี่ค่อนข้างที่จะยืนคนละจุดนะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะให้มายืนอยู่มุมเดิมนะฮะแล้วก็ทำการเดินตรงหน้าไปเลยนะครับผมนะประมาณนี้ แล้วก็ทำการนี่ครับผมนะเล็งไปประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เดินหน่อยนึง นี่เห็นปะก็ประมาณนี้มันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อกี้อันนี้ก็ถือว่ายัง ยังไกลไม่สุดแต่จริงๆมันสามารถทำได้แบบ เอ่อตรงมุมนั้นเลยนะครับผมนะตรงที่โตโร่เลยนะครับผมนะเหมือนเดิมนะครับผมนะยืนตรงนี้ นี่ครับผมนะลงมาตรงนี่นี่ ประมาณนี้ เอ้าเหี้ยไม่ติด นี่นะครับผมนะฮะแล้วก็กดอันติได้เลยจริงๆมันทำได้ทุกตัวนะครับผมนะถ้าเป็น flicker นะครับผมนะฮะ นี่ครับผมก็ง่ายๆนะก็ลองฝึกกันได้ เนี่ยเห็นปะอันนี้ไกลได้ไม่สุดเลย เนี่ยโอ้ไม่ติด โอ้ไม่ติด ไกลเกินเมื่อกี้ เดินมาให้มันอยู่นี่ครับผมโอ้โหนี่ฮะแบบติดมุมเลยเห็นปะ โอ้ยังเอาอ่ะคือเราต้องเดินมาตรงเอ่อตรงขอบดินกับหญ้านะครับผมนะฮะ เนี่ยเดินมาอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ให้แบบกึ่งกลางนะฮะแบบใกล้ติดกับหญ้านะครับแล้วก็ติดกับดินด้วยเอาเฮียไม่ติด โอ้โหติดแต่ว่าไปไม่สุดแต่ก็ถือว่าใช้ได้แหละเออ ไอ้จริงๆถ้ามี flicker มันเดินไปดีๆแล้ว flicker ไปก็ได้นะครับผมนะไม่ต้องแบบโชว์เฟี้ยวอะไรขนาดนั้นก็ได้นะถ้าเรายังทำไม่ชำนาญนะครับผมนะฮะ ถ้าเราทำชำนาญแล้วหรือว่าทำแบบติดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ทำไปเถอะนะครับผมนะ อ้าวไม่ติด ไอ้เหี้ยไม่ติด คือแบบ คือแบบผมเนี่ยมันต้อง ไอ้ยังไม่ติดนะโอ้ไม่ได้ เอาผมเก่า อ่านี่นี่ได้นะครับผมเนี่ย คือผมทำ <laughs> คือแบบผมต้องมายืนอยู่ตรงจุดอ่านี้ก่อนแล้วค่อยเดินมาให้มันถึงจะทำได้นะครับผมนะ คือ จำจุดเองไม่ได้เนี่ยเห็นปะไม่ติดอีกอะ ไม่ติดอีกอะ เนี่ยเนี่ยมันผมต้องมาเดินมาอย่างนี้ก่อนนะมันถึงจะทำติดนะครับผมนะ ไอ้เหี้ย คือผมจำจุดไม่ได้ไง อ่านี่ฮะเห็นปะมันประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอ้ก็ไปฝึกกระทำแล้วจริงๆมันยังมีอีกหลายจุดนะฮะตรงนี้ก็ทำได้นะครับผมนะตรงนี้ก็ทำได้นะมาหน้ามังกรเลยมาหน้าคลองเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบทีละจุดกันนะครับผมนะฮะว่าแต่ละจุดทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย